อัดเลยอัดเลยอัดเลยอะไรอะไร
<coughs>
<laughs> เคลียร์คอแล้วพี่พูดเลยเหรอ
ฮะอันนี้เริ่มอัดยังเนี่ย
เริ่มมาแล้วพี่
อะเหรอ สวัสดีครับวันนี้เราแก๊ง
เย่ปีที่สองแล้วในที่สุด
ใช่ครับเราแก๊งปีสองนะครับในสุดเราก็ขึ้นปีสองที
เอ้ย โดนดักตี
ฮะ
สวัสดีฉันชื่อเคน ฉันเพิ่งกลับมาเมื่อคืนน่ะ จากอีกฟากฝั่งหนึ่งของทะเล ภรรยาของฉันบอกว่ามี ชาวไร่หน้าใหม่ย้ายเข้ามาที่นี่ตอนที่ฉันออกไปน่ะ เอาล่ะฉันควรที่จะต้องแนะนำตัวเองสินะ เออไอจะอ๋อฉันแค่ต้องการจะแนะนำตัวเองน่ะ เอาไว้เจอกันนะ
พี่มีข่าวร้าย
ชาวบ้านใหม่พี่ชาย
พี่มีข่าวร้ายอย่างหนึ่ง
เออ
ก็คือราคาของเพิ่มขึ้น
ใช่หนูเห็นแล้ว แต่เราก็ไม่เคยซื้อป่ะพี่
เราก็ต้องซื้อนี่เพราะเราจะต้องไปปลูกผัก
ไม่พี่ของโรบินพี่ไม่ใช่ของเรานี่
อ๋อไม่มีของกิน ป่ะ ที่เพิ่มเยอะ
คินกับโรบินสองคนพี่ไม่ใช่ของปีแอร์
อ๋อ
อ๋อแต่อย่างนี้แปลว่าเราอัพของก็แพงขึ้นป่ะ
ไม่แน่ใจ
แต่เขาแต่คือของแต่คือตอนที่ของโรบินมันเขียนว่า raw material อะพี่ก็คือพวกแบบพวกวัตถุดิบพวกแบบหิน
วัตถุดิบวัตถุดิบ
แร่ เออ
ใช่
แสดงว่าไม่นับ
อ่ะแล้วก็สิ่งที่น้องต้องการ
เฮ้ย
น้องก็จะสามารถเอาไปจีบหมอได้อย่างอัธยาศัย
เออหนูมีกาแฟอยู่ในบ้าน13แก้วอะพี่
ไม่เป็นไรเราจะทำกาแฟกินเองได้แล้ว แต่ตอนนี้คืออย่าลืม อะไรวะอย่าลืมทำเสาล้อเอ้ยเสาล้อฟ้ามีอะไรเนาะ ทำไมแล้วก็ มีของบริจาคให้กันเทอร์ด้วยนะวะ
มี
ไปวันนี้ได้มาด้วยการบริจาคของให้กันเทอร์ อยากได้เมล็ดอะไรปะ ฮัลโหลฮัลโหล
ครับพี่
อยากได้เมล็ดอะไรปะ
เมล็ด เออเดี๋ยวหนูไปซื้อเองก็ได้พี่
โอเค
โอเคร้านพี่แอร์เปิดแล้ว พี่ฝากคุยกับไก่แล้วก็ ฝากคุยกับไก่เก็บไข่ไก่ด้วย
ได้ เปิดไก่ให้ออกจากบ้านเลยกันนะ
เออหนูลืมปิดประตูรั้วพี่ปิดให้หน่อยไก่มาออกจากเราวะเออยังไม่เปิดนี่หว่า
ไม่ไม่พี่ปิดประตูรั้วไปแล้ว
เออ
พี่เปิดไปแล้ว
พี่ปิดประตูรั้วข้างนอกแล้วพี่ก็ปล่อยมันออกมากินหญ้าข้างนอกพี่จะได้ไม่ต้องให้หญ้ามัน
พี่เพิ่งเปิด ใช่ พี่ปล่อยเรียบร้อยแล้ว ปล่อยสู่โลกกว้าง ถ้าไปถึงว่าเงินหายไป5,000 บาท
เฮ้ยมี garlic ด้วยพี่
ว้าว เสาลอยฟ้าทำไงนะ
ทำเลยก็ได้พี่
โอเค ทำไปสัก20ต้น
อืม พอแหละ อย่างละ20 ต้น
น้องอยากได้สิ่งที่เรียกว่าเมเปิลสลับใช่ไหม
ใช่
เนี่ยได้ละ
เอ้ยหรือว่าโอ๊กเรซินวะพี่
โอ๊กเรซินปะ เออโอ๊กเรซินเนี่ยวะ ข้างไหนคือต้นโอ๊ก่
โอ๊กพี
ถ้าโอ๊กยังไม่มีผลผลิตออกมาให้มีแต่เมเปิลไซรัป
หนูอยากทำโรงหมักไวน์เถื่อน
โอเคเลย
อุดมการณ์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
ทีนี้เราจะเคี้ยว หมาก ควักควัก ถ้าตรงพี่ก็ยังแยกไม่ออกอยู่ดีว่าไหนคือต้นโอ๊กอันไหนคือต้นเมเปิล
แล้วพี่คิดว่าหนูแยกออกเหรอ
ไม่
<laughs>
จริงถ้าหากเราขายเห็ดเราน่าจะรวย ใช่ไหมไม่ต้อง
ใช่
เดี๋ยวพี่กลับมาช่วยเดี๋ยวไปขายของก่อน ธุรกิจรัดตัว
ฤดูกาลใหม่ก็เงี้ยแหละพี่เดี๋ยวพอท้ายๆฤดูกาลเราก็ว่างแหละ
แต่ท้ายรายการเราก็จะไม่ว่างเพราะเราจะไปตกปลา
เอ๊ะ
โอ้ ได้อะไร elixir มัน แล้วก็ได้แร่ธาตุที่ไม่รู้จัก นี่เลยเอาไปบริจาคให้กันเธอได้ ได้รับของรางวัลใหม่
โอ้ย
ได้เป็น <laughs> ของวันนี้น้องต้องชอบแน่ๆเลย
อะไรวะพี่ <laughs> พี่ซื้ออะไรมาพี่เอาอะไรมา
อืมเดี๋ยวน้องก็เห็นเองไม่ต้องห่วง
โอเคเลย พี่ชายโคตรไม่น่าไว้วางใจ
นี่จะปักไปให้ นี่จะปักไปที่หน้าบ้านน้อง
อ่า สุดยอดไปเลยพี่อะไรวะ โอเค ฟิกเกอร์
เราควรเปลี่ยนขนไล่กาธรรมดาเป็นขนไล่กาเนี่ยไหม ที่เราทำฟาร์มเพิ่มได้นะ เพราะมีผลไล่กาเพิ่มแล้วถึงเป็นผลไล่กาไปสร้างเถอะ
ใช่แต่ว่าเราจะไม่ไหวพี่เราต้องอัพโพลดน้ำพี่ชาย
ชิวๆแล้วปะ ถ้าเรามี สิ่งที่เรียกว่า สปริงเกอร์ และวิธีการทำฟาร์มที่เราต้องตีขอบก่อน ถึงจะตีเลยก็เถอะนะ นี่ เฉาะเขาให้ เฉาะเขาให้ ต้องซื้ออะไรมานะ
ซื้อมาทุกอย่างอย่างละ20พี่
ฮะ โอเคเลย ก็จะมีให้บริจาคบันเดิลอยู่
ใช่ของสปินิปปะสปินิปมันขาดหนูซื้อมา20อันไม่รู้ว่ามันจะพอไหมอะ ไม่รู้ว่ามันจะ drop ทองให้เราหรือเปล่า
ต้องการสีทองสีทองแค่อัน
ใช่ถ้าหนูเก็บก็ออกมีโอกาสออกทองอยู่พี่20อันอะแต่ว่ามันหนูอาจจะต้องซื้อมาเพิ่มหรือเปล่า ไม่มั่นใจเลยว่ามันจะออกคือมันต้องออกหนึ่งในสี่อะพี่
อืม
ไม่ดิหนึ่งใน
โอเค
มีเก็บไว้อยู่หรือเปล่าสปินิปไม่มีเลยสักอันเดียวโอเครู้เรื่อง
มันเลือกบริจาคเนี่ย
อ๋อเมลอนใช่ไหมพี่ก็พี่ต้องเลือกระหว่างสปินิปกับเมลอนอะแต่ว่าสปินิปมันก็จะได้ฤดูกาลนี้
ใช่ แต่ Apple อะไรได้ตอนไหนเนาะ
แต่เรายังไม่ได้คุยกับวัวเลยนะพี่
นั่นดิ
หนูแบบไปคุยกับวัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
ได้เลย
มอ เฮ้ยโตแล้วเราได้นมแพะแล้วพี่แต่เราต้องเอานมแพะอันใหญ่ป่ะพี่
ดูแป๊บ ใช่
หนูยังไม่สนิทกับน้องอะอาจจะยังไม่ได้
แพะเหรอ ใช่ได้ต้องการนมแพะอันใหญ่แล้วก็ต้องการโกชีส
แต่ว่ามันแค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ใช่ไหมพี่
ทั้งสองอย่างเลย
โอเครู้เรื่อง หนูไม่มั่นใจเหมือนกัน
งั้นก็หาผลไม้นะ
โกดเลี้ยงได้ยังหนูไม่มั่นใจอะต้องไปดูพรุ่งนี้ ป้ามานีมีลูกแมวเหมียวน่าจะปิดร้านแหละ
ใช่
ถ้าพี่อยากได้ไอ ซีเจลลี่มันต้องปลูกอะต้องปลูกอะไรไม่รู้หนูจำไม่ได้ละ ไม่ใช่ปลูกเลี้ยงเลี้ยงอะไรไม่รู้ในบ่อปลาหนูจำไม่ได้อะ
เจลลี่เหรอ
หนูจำได้แล้วหนูเคยจำได้หนูก็ลืม
อ้าว เฉยเลย ไม่ห่วงแต่เราก็จำได้
เฮ้ยไม่ดิพี่ research พี่ว่างไม่ใช่หรอ
อืมไม่พี่ยังไม่ว่างพี่ต้องมาหาอาบิเกลก่อน
อ๋อ
แต่บ้านน่าจะปิดแล้วปะ
ปิด2 ทุ่มใช่พี่ปิดแล้วอ b บิเกลไม่ต้อนรับพี่
ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็มารับเพจ ปูพันอ่ะ ติดอีเวนต์อาบิเกล
อะ
ไงกำลังอยากเจอเลย นี่ฉันมีอะไรอยากให้ดูล่ะ <coughs> เห็นนี่ไหมมันเรียกว่ากระดานวิญญาณเคยเล่นหรือเปล่า เอามือมาวางไว้บนแผ่นไม้ตรงนี้ข้างๆฉันนะ แล้ววิญญาณก็จะบอก พวกเราถึง เอ๊ะมันขยับละดูสิ อาบิเกลหน้าแบบเบลอมาก
อ๋อ
คำแรกเป็นฉัน เฮ้ยประตูเปิดเอง คำที่สองเป็นหัวใจ ว้าว มันขยับ อย่างไวมันสะกดเป็นแอม ฉันรักแอม
ฉันรักเอมิเลีย
ฉันรักเอมิเลีย
<laughs>
เฮ้ย มองมือไปโดนคว่ำหมดเลยแฮะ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  มันเป็นแค่เกมไร้สาระนะไม่มีความหมายอะไรหรอก คือฉันต้องทำอย่างอื่นต่อแล้วนะเธอคงต้องกลับไปก่อนโทษทีนะ คือพี่ตั้งชื่อว่าอมิตใช่ไหมแล้วมันก็มีตัวเองกับตัวเอนำอยู่ข้างหน้า
อ่า อืม
แล้วคือมันก็เอาแค่สองตัวหน้าที่เข้าบ้านไม่ได้เพราะบ้านล็อกแล้ว
ไว้
บ้านปิดตอน3 ทุ่ม
สามทุ่มเหรอ
ใช่ โดนถีบออกนอกบ้านครับ
ที่นี่ไม่ต้อนรับท่าน
อ่ะติดอีเวนต์นี่แหละ มาร้านเราก็เจออีเวนต์คิน พี่เขาต้องนอนนอกบ้านสิ สวัสดีอมิตมานั่งกับฉันหน่อยได้ไหม ฟังฉันหน่อยนะฉันมีเรื่องอยากจะระบายกับเธอหน่อยนะ ฉันโชคไม่ค่อยดีเรื่องผู้หญิงนะอมิตเออ ฉันเป็นคนดีคนหนึ่งนะถ้าได้บริจาคฉันจริงๆสาบานได้เลย
เออพี่จะเที่ยงคืนแล้วนะพี่
เหมือน เหมือนจะชอบนายนะอมิต มีเคล็ดลับบ้างไหมอืม อืมเอ เอ
สภาพนี้หนูว่ามีคนนอนนอกบ้านอะใช่หนูวะ
ใช่ แน่
เฮ้ยไม่แน่เขาบอกว่าไม่แน่แปลว่าพี่กำลังไถตัวมางั้นเหรอ
ๆไม่ใช่ ยังติด อ่ะ สคริปต์เลยแล้วกัน
เอ้ยชิวๆพี่ชิว
ชิวๆที่พี่ต้องรีบสคริปต์ออกมาแล้ว
ๆ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยให้น้องไปอ่านเนาะ
อ้าว Why me
เพราะยังไงเราก็ต้องเก็บ โฮโฮโฮ น้องรดน้ำมาแล้วใช่ไหม
ครับ
โอเคเข้านอน เห็นไหมยังทัน
อ๋อ อยู่ดีก็มีรายได้
ได้610 บาท
วันที่สองก็ดูใบไม้ผลิปีที่สอง อีฮิฮิ ฮิฮิ
อันนี้คือเรายังอยู่ปีสองนะแล้วอีกตั้ง2 ปีเวลาจะจบนะ
จริงเหรอ
จบมหาลัย
โอ้โหพี่จบไปแล้วพี่ไม่มีสิทธิ์พูดพี่
อ่ะ
อะ
อาบิเกลมาหา ว่าไงจ๊ะเอ็มฉันแค่อยากมาขอโทษเรื่องเมื่อวานที่ฉันทำตัวแย่ๆใส่นะ เธอเข้าใจใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่าโอเคบาย อ่า
มีปุ๋ยแบบพิเศษแล้วก็มี ผลผลิตแบบใหม่ด้วยนะมาดูสิเดี๋ยวนะเอาเพิ่งนำเข้าวันที่สองอะเหรอ
ไม่ซื้อป่ะล่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปซื้อพี่เงินยังเหลืออยู่
ได้เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้แหละเพื่อจะไปหาบิเกล
อ๋อได้พี่อะไรที่มันไม่ใช่อ่ะพี่ลองไล่รายชื่อมาอันไหนหนูไม่คุ้นเดี๋ยวหนูบอกเอง
อยู่ดี ได้ แต่พี่เห็นคนหนึ่งเขาไปแต่งเขาแต่งบ้านสวยมากเลยอยากไปแต่งบ้านบ้างเดี๋ยวค่อยแต่งมัน
แต่งไงก่อนพี่รกขนาดนี้
นะก็ค่อยๆย้ายค่อยๆแต่ง
อ๋อ
อืมยังไม่ได้สิ่งที่น้องต้องการ
เทปเป
น้องว่าอย่างไงนะ
ชื่อไก่ไงพี่
อ๋อ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เอาเวนลูกอย่ามาขวางหน้าทางเข้าลูก
<chuckles> ความชุลมุนวุ่นวายเริ่มเกิดขึ้นมาอีกครั้ง
ความเป็นจริงแล้วตอนเย็นเราควรปิดไม่ให้ไอ้พวกนี้ออกแล้วเราค่อยปล่อยมันออกมาทีหลัง
อ้าว
จะรีดนมเสร็จแล้ว แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเรายังไม่มีหมู
ใช่แล้วนะ
ถ้าเราเลี้ยงหมูเมื่อไหร่ ภัยพิบัติระดับหมอลำจะเกิดขึ้นทันที
จริงๆมันก็เริ่มเกิดแล้วนะ ได้ฮาร์ดวูดอีกแล้วได้อะไรมานะ ได้แร่ที่โอเคเคยบริจาคแล้ว
โอ้ย
หน้าร้านพีแอร์มีติดบอร์ดอะไรอีกแล้ว หา ใครไม่รู้สุกๆมาจ่ายตอนเอามาส่งวิลลี่
ไม่มีพี่ โย่เด็ก
ไม่เกี่ยวนี่นี่
ๆดูด้วยพี่ว่าปีเอมีอะไรใหม่
วิญญาณเองก็มีจิตใจเหมือนกัน
ไม่นะป้ามันนีเมนูแมวเหมียวไม่อยู่บ้าน เฮ้ย
ไหนอยู่ไหน
อ๋อเคนคนนี้เขาเป็น แฟนกับแคโรไลน์ที่เป็นพ่อของแซม
อืม พี่ซื้อเครื่องอบแห้งดีไหม
ใช้เงินแก้ปัญหาเหรอเรามีเงินเยอะนะพี่แต่ว่าพี่ต้องคิดเผื่อด้วยนะว่าบางทีเราอาจจะไม่มีเงินแล้ว
ไม่ไม่มันเป็นสูตรเครื่องอบแห้ง
อ๋อจะซื้อก็ได้พี่
ราคา10,000
เห็นว่าเอาไปขายของได้เยอะแต่พี่ดูก่อนไหมว่ามันมีพืชใหม่เปล่า
อ่ามีต้นแอปเปิลมีต้นทับทิม ต้นพีซ ต้นส้ม
ไอ้พวกนั้น
ต้น
เรา
เบคอน
เรามีอยู่แค่สองต้นพี่แต่หนูจำไม่ได้ว่าต้นอะไร
เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันมันแพง มีกระเทียมปะที่ยังไม่เคยปลูก
ปลูกแล้วพี่หนูซื้อไปแล้ว พี่อยากเอาพาณิชย์ไปเพิ่มไหมอ่ะเผื่อแบบว่ามันไม่ท้อง
เออ ได้ เดี๋ยวพี่ขอซื้อ เครื่องอบแห้งไปอบ
อ่ะพี่ซื้อเครื่องอบแห้งก่อนเลยเดี๋ยวหนูซื้อพาณิชย์เองเพราะว่าหนูอยู่ข้างพี่เนี่ย
ได้ที่ต้องอบเห็ดให้ได้เลย
มันเหมือนใช้ห้าอันเพื่ออบมั้งเห็นเขาบอกว่าขายได้แพงอยู่
ใช่ใช่ พี่จะเอาเห็ดแดงเกลือๆไป อบ
โย่หมอ อย่าทำงานหนักเกินไปนะเข้าใจไหม สุขภาพก็สำสุขภาพของนายสำหรับสำคัญกับฉันมากเลยนะ โอเค
ใจเกเร ไอรอนบาร์ มีคนใช้เคเร
หนูไม่ได้เกเรพี่
อะเหรอ
ถึงหนูจะเล่นตัวละครชายก็ตาม
หน้าอะไร แล้วเครื่องนั้นอยู่ไหนเครื่องบ่ม อะไรไงใช้วูด30 K2แล้วก็ไฟล์
ปะนี้ อะไร มาปลูก25ต้นมันหนึ่งในห้ามันต้องได้บ้างแหละ
จริงจริงจริง โอเคก่อนอื่นเลยคือคราฟเสาล่อฟ้ามาเยอะ
ต้องเลี้ยงปิงหรือเปล่านะถึงจะได้ซีเจลลี่ลองเลี้ยงปิงดู
มีปิงอยู่นะพี่เก็บไว้อยู่
เรามีปิงไหมพี่
มีพี่เก็บไว้อยู่
ขอหนึ่งตัว ถ้าใช่เราก็จะมีซีเจเลียตโฮมพี่ อ่ะหนูโยนลงไปแล้ว
โอเค
แล้วคือคนที่ต้องทำความรู้จักเยอะมากใช่หนูทำความรู้จักอยู่แค่ไม่กี่คนตอนนี้ปาไปแค่3คนผู้ชายนั้นเลย
เครื่องเยอะไหม ก็เรื่องปกติดีไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะตอนนี้เล่นตัวละครชาย
ก็ใช่ไงเรื่องปกติดีไม่ใช่เหรอสำหรับสอง
เอ้ยมันมีลูกได้นะพี่เพศเดียวกันอะ แต่เป็นแบบทรงแบบว่าไปรับเลี้ยงมา
อืม ใช่ เอ๊ะแต่เรามีเครื่องโอเคเครื่อง หกเครื่องยังมันเลยไป เอาเห็ดไปบ่ม
เอาเผ็ดที่กินไม่ได้ไปบ่มเหรอพี่
ใช่ แล้วก็เห็ดคอมมอนไปบ่มซะ แต่เห็ดที่ขายได้ราคาดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเอาไป นี่ เห็ดแดงเอาไปบ่มไม่ได้ ผมได้แต่เห็ดคอมมอน
โอ้เห็ดพิษใครเขากินอ่ะพี่
ไม่น่าเลยแต่เอาไปขายได้อยู่นะ โอเคบ่มมาแล้ว
ยี่
อยากรู้เหมือนกันว่าจะราคาดีขนาด
พี่เอาพวกเคนเบอรี่ไปนี่ก็ได้นะ
อืม
เคนเบอรี่หนูไปอัดไอเอาแห้งก็ได้ เคนเบอรี่มีเป็นร้อยอันเลย
ได้เอาไปใส่ไว้ในกล่อง กล่องข้างๆที่บ่มที่พี่เอาไปบ่ม
เนี่ยเอาบลูเบอรี่ไปหนูไม่มั่นใจอ่ะเหมือนไวน์บลูเบอรี่มันขายได้ไม่แพงมั้ง
อืม
แต่ไวน์เคนเบอรี่อะขายได้แพงหนูว่าเก็บเคนเบอรี่ไว้บ่มไวน์ดีกว่าแล้วเมื่อไหร่จะได้บ่มไวน์
นั่นสิเป็นคำถามที่ดี ที่ได้ของดีมา ดูดิ
อ๋อ หนูยี่หนูไม่ว่าง เนี่ยแหลกเลยอ่า
<laughs>
แย่มากพี่ชาย นี่
ขายเห็ดไป ขายไป อาหารใส่ในไหนก็มีวะ นี่คือน้องเอาปิงไปใส่ในไหนนะ
ใส่แล้วพี่บอกอยู่ข้างล่างเนี่ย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 นี่นี่
เนี่ยเหรอ
นี่นี่นี่บ่อยนี่
อ๋อเราทอตกได้ใช่ไหม
ไม่พี่ มันจะแบบ อ่ามอบอะไรบางอย่างให้เราแบบเราเลี้ยงปลาข้างในใช่ปะอย่างเช่นเลี้ยงปลาอะไรไม่รู้ว่ามันจะให้ไข่ปลามาอะไรอย่างเงี้ย ใช
อ๋อ่
อะไรไม่รู้เต็มหมดเลยเกะกะชะมัด
แต่ค่อยจัดบ้านใหม่เมื่อเราอยากจัด
เว้นแค่กล่องก็รกแล้วพี่
<chuckles> ลกเกมมิ่ง นี่ไงบ่มละ ไม่ได้บ่มนี่วะ
มินิชิกไอ อะไรตู้เย็นสร้างในเฉพาะบ้านที่มีห้องครัวเท่านั้นโอเคเลยรู้เรื่อง
งั้นต้องอัปเกรดบ้านแล้วล่ะ อัปเกรดทีเดียวมันได้ทั้งสามหลังเลยปะ
ไม่มั่นใจครับ น่าจะได้หมดเลยนะหรือไม่ก็ได้แค่บ้านหนูอะ
จบละ
แต่มันต้องใช้เงินหมื่นนะพี่
เนี่ย อืม ค่อยๆก็ได้ แต่อยากได้มอสอะ
โอ้มอสมีเต็มเลยได้เลยไม่ใช่หรอ
มันอยู่ไหนอะ
นี่ไงพี่59อันเดี๋ยวหนูเอาใส่ไว้ในกล่องนี้
โอเค
ทำไมเดฟทูฟิลไปอยู่กล่องนู้นวะ
ที่จะเอาไป ขาเป็นเห็ดให้หมดนะ
ไอ้ยพี่เก็บไว้ก็ได้มันทำอย่างอื่นได้อีกนี่
อืม ที่จะขายเห็ดที่ทำธุรกิจขายเห็ด
เราได้เข้าไปเก็บเห็ดในบางนะในมันบ้างหรือเปล่า
อ่าเป็นคำถามที่ดี ซึ่งเราก็น่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วว่าไม่
โน เที่ยงคืนแล้วพี่
ชักกระดิกแล้ว ใช่ พี่หวังว่าจะตื่นมาแล้วพบกับของที่บ่มเสร็จแล้ว
มันใช้เวลานานอยู่นะพี่มันไม่น่าจะแบบ day one อะไม่น่า
ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยก็ได้ตังค์
วี
ใช่
ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับ ก็อย่าลืมไปสนับสนุนผู้พัฒนาด้วยก็คือไปซื้อเกมเขานั่นแหละ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าผม ปุ้ย